เพื่อที่จะทอดเวลา
ไม่มีกลยุทธ์อะไรหรอกคือโดยสรุปแล้วเสียงเขาเนี่ยแตกเป็น3เสียงเพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าจะไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่เลยบางส่วนก็จะไปสนับสนุนทางพรรคคุณอนุทินอยู่เลยแต่ขณะเดียวกันอีกส่วนตรงกลางเนี่ยบอกว่านั่งอยู่เฉยๆรอให้พวกเขาเนี่ยนะคะนั่งอยู่บนภูดูอะไรเขากัดกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเองก็รอยุบสภาอย่างเดียวแล้วดูซิว่าทางพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมไม่มีอำนาจจะยุบจะยุบไหมจะยุบจริงไหม
อ้าวแต่คุณสรวลเทียงทองเพิ่งบอกใช่ไหมที่มีข่าวใช่ไหมทีมงานเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะฮะเหมือนบอกว่าเตรียมการยุบสภาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยากเพราะว่าขณะเดียวกันนะคะดิฉันฟันธงว่าไม่มีทางยุบ
ทำไมฮะ
เพราะว่ายุบไปปุ๊บเนี่ยจะเหลือสักกี่คนล่ะตอนนี้เนี่ยเห็บกระโดดออกหมดแล้วเกือบจะครึ่งพรรคนะไม่รู้เหลือหรือเปล่า
อ้าวแต่คุณทักษิณชินวัตรเมื่อวานนี้ก็มีการปรับความเข้าใจกันกับสมาชิกหลายท่านแล้วนะได้ข่าวว่า30ท่านนะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวๆนี้เอง
ก็30ท่านแต่มันครบ140หรือเปล่าล่ะแต่ขณะเดียวกันยังมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกนะที่ใครชนะฉันก็อยู่ฝั่งนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็แตะกันหมดเลยอ่ะดังนั้นเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะเป็นนะคะตัวกลไกขับเคลื่อนในเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ได้หรือไม่ได้เท่านั้นนะแต่มันวัดกันที่ตรงที่ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยนะจะกล้ายุบสภาหรือไม่นะคะและถ้าก็จริงๆแล้วเนี่ยคุณภูมิธรรมมีอำนาจหรือไม่ด้วยไม่ใช่กล้าหรือไม่แม้ต่อให้กล้ายังต้องไปตีความเรื่องว่าอำนาจมีหรือไม่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดนะคนที่น่าจับตามองที่สุดคือคุณวันมูฮัมหมัดนอมะทา
คือ ประธานรัฐสภา
กล้าเปิดประชุมสภาเพื่อให้โหวตหรือเปล่าเพราะประธานสภาอยู่ข้างใครประธานสภาเนี่ยอยู่พรรคร่วมรัฐบาลและอยู่กับคุณเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้ประธานสภาเปิดโหวตแล้วแต่นี่ที่ยังไม่เปิดโหวตเนี่ยแปลว่าทางพรรคเพื่อไทยยังจัดตั้งไม่ได้
ฮะ แต่ด้วยความเคารพท่านบอกว่าอาจจะรอสักประมาณวันที่3วันที่4ค่อยว่ากันก็คือ
แปลว่าพรรคเพื่อไทยยังโหวตไม่ได้ยังตัวยังละครยังไม่ครบ
3 4 5ประมาณเนี้ย
ตัวละครยังไม่ครบ
อ๋อคือคุณติ่งกำลังจะบอกว่าถ้าครบแล้วเนี่ยมันไม่มีเวลาไม่มีเหตุผลที่ต้องทอดเวลาขนาดนี้
ใครครบนี่เขาชิงเปิดเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดประธานสภาเป็นของใครคนนั้นชิงเปิดเลย
อ๋อ นั่นไง
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่นะคะควบคุมบังเหียนในการเปิดประชุมสภาได้เนี่ย
ฮะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่รีบโหวตเนี่ย
ครับ
แล้วทอดเวลาไปเนี่ยเขาก็จะสูญเสียความได้เปรียบนั้นเพราะฉะนั้นแบบนี้ทางการเมืองคือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่มี ตัวละครที่จะครบในการที่จะไปโหวตจึงชิงโหวตไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
แม้ว่าจะมีเสียงเนี่ยตัวละครลับอยู่เยอะอาจจะมั่นใจแต่ว่าไปบังคับให้ประธานสภาเปิดโหวตก็ไปบังคับไม่ได้ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ลักลั่นอยู่และขณะเดียวกันถ้าเกิดจะมีการชิงในการที่จะยุบสภานะ พรรค ประชาชนเนี่ยบางส่วนที่อยู่ตรงกลาง เขาจะท้าเลยถ้างั้นก็ยุบไปเลยแต่ปรากฏก็ไม่กล้ายุบหรอก เตรียมการแปลว่ายังไม่ดำเนินการ คำว่าเตรียมการแปลว่ากำลังขู่อยู่อันนี้คือคำขู่
เอาคุยนี่คุยอีกแล้วฮะ
พรรคร่วมรัฐบาลว่าไม่ต้องไป อะไรแล้วมาตรงนี้ให้หมด ขู่พรรคร่วมรัฐบาล
หมายถึงว่าถ้าคุณมารวมกับเราเหมือนเดิมเราจะไม่ยุบ
เราจะไม่ยุบเสียงแตกอย่าเสียงแตกรวมมากลับมากลับมาให้หมดอย่าแตกออกไปกล้าทงกล้าทำมาให้หมด นี่เขาเรียกว่าขู่ ขณะเดียวกันพรรคประชาชนเขาไม่กลัวคำขู่นี้อยู่แล้วยุบก็คือยุบ ยุบเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็มั่นใจ <laughs> ฉันมาแน่
เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเรียกร้องมาตลอด2 เดือนที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องของคลิปอังเคิลเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ คำว่าเตรียมการคือขู่พรรคร่วมรัฐบาลอย่าเพิ่งไปกลับมาให้หมด
มองอย่างนี้
เชื่อ มองอย่างนี้นี่นะถ้าเกิดพูดแทนใจพรรคประชาชนนะจะไปทางซ้ายเนี่ยฉันก็เจ็บเพราะเจ็บมาแล้วไม่รู้กี่รอบแล้วก็ไอ้ที่เจ็บกว่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าขอโทษนะคะถ้าเกิดซากหมาตายไปรวมอยู่ในซากนั้นเนี่ยขอโทษนะคะตายทั้งเข่งนะคะ
อ๋อ
เพราะอะไรคุณต้องอย่าลืมนะพรรคประชาชนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องคิดหนักนะ
ฮะ
ก็ขนาดพรรคร่วมรัฐบาลเดียวกันยังกระโดดออกจากตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะเดียวกันฉันจะไปกระโดดเข้าร่วมเข่งเขาเหรอเขาก็ต้องคิดแบบนี้อันที่ข้อที่หนึ่งเพจที่อาจารย์ขึ้นแล้วเรียกร้องไปสู่10
อ่ะ
ล้าน14 ล้านนั่นน่ะ
อ่าฮะ
มันจบไปแล้วมันจบจากอะไรมันจบจากน้ำมือของแพทองธารชินวัตร มันจบความนะ
อืม
เชื่อมั่นศรัทธาจากน้ำมือของแพทองธารชินวัตรจากกรณีของการที่ไม่มีจริยธรรมและจริยธรรมเนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงนั้นแล้ว
อืม อืมอืม
ความเชื่อมั่นจะไปเรียกหาอะไรจาก10 ล้าน11 ล้านและจะไปเรียกหาอะไรจากกรณีของ14 ล้าน ก็ในเมื่อแพทองธารทำลายทุบทิ้งกับมือเลย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้หลักก่อนดังนั้นเราเลิกพูดเรื่องเดิมแต่ตอนนี้เพิ่มเติมคือว่าเมื่อประเทศเนี่ยเดินหน้ามาจนถึงทางที่กำลังจะตันไม่ตันคำว่าตันคืออะไรคำว่าตันคือถ้าสภาคุยกันไม่ได้
อืม ครับ
เดี๋ยวมีคนมาคุยให้ไอ้หวังมาแน่
โอ้
แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดสภาเนี่ยคุยกันได้ และขณะเดียวกันคุยกันแบบไหนคุยกันแบบเป็นเหตุเป็นผลในสภาและขณะเดียวกันพรรคประชาชนมีเหตุเป็นผลมีเหตุมีผลอยู่3ส่วนก็รอฟัง3ส่วนของเขาก่อนในวันพรุ่งนี้ที่เขาบอกว่าเขารอนะคะเพื่อที่จะมีมติใช่ไหมอันนี้เรื่องที่หนึ่งแต่เรื่องที่สองมีคนไปขู่เขาว่าฉันไม่รอฉันจะยุบสภาแปลว่าคำขู่นี้ไปขู่พรรคร่วมรัฐบาลว่าถ้าเกิดไอ้พวกเด็กพวกนั้นเขาจะรอยุบสภาดังนั้นพวกพรรคร่วมรัฐบาลพวกคุณไม่พร้อมที่จะยุบสภากันอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็มาอยู่แข่งเดียวกับฉันเถอะ
อืม อืม
คำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ยอะไรที่คุณนึกถึงประชาชน วันนี้อะไรที่คุณนึกถึง เกี่ยวกับอธิปไตยประเทศไทยที่กำลังเนี่ย
อืม
อยู่ในหน้าสิ่วหน้าขวานของระหว่างประเทศกัมพูชากับประเทศไทย
อืม
วันนี้เนี่ยคุณนึกถึงชีวิตประชาชนที่สูญเสียไปแล้วคุณนึกถึงเรื่องที่แพทองธารโดนเอาไปหีออกจากนะกระบวนการนี้ไปเนี่ยคุณยังไม่นึกถึงตรงจุดนั้นคุณก็จะไปนึกถึงอนาคตอยู่นั่น
อืม
ทั้งที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้สนใจด้วยกันไปว่านักการเมืองจะไปนั่งแก้รัฐธรรมนูญกันเมื่อไหร่
อืม อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ยนะจะเกี่ยวกับปากท้องเขาอย่างไร
อืม
รัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีปัญหาเลยในเวลานี้
อืม
แต่ปัญหาคือตัวของประชาชน ที่กำลังจะไม่ไว้วางใจนักการเมืองปัญหาเวลานี้คืออะไร ปัญหาเวลานี้จากแพทองธาร
อืม
ทุจริตความไว้วางใจของประชาชน
อืม
แพทองธาร
อืม
นะไม่มีจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นเมื่อปัญหาคือตัวผู้นำปัญหาคือตัวรัฐมนตรีปัญหาคือตัวนักการเมืองคำถามคือจะไปแก้รัฐธรรมนูญมันตรงปกเหรอ
อืม
และขณะเดียวกันปรากฏว่าถ้าเกิดว่า ไม่อยู่ร่วมพรรคเพื่อไทยแสดงว่าคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ก็เอาไปขู่เขาอีกละ เพราะอะไรเพราะว่ารัฐธรรมนูญยังไม่ได้มีปัญหา
อ๋อ
แต่มีปัญหาคือเรื่องจริยธรรมผู้นำการทุจริตต่อความไว้วางใจประชาชนเราแก้ตรงเรื่องของนักการเมืองก่อน
อ๋อฮะ แต่รัฐธรรมนูญเห็นด้วยไหมว่าต้องแก้
วันนี้ รัฐธรรมนูญเนี่ยจะแก้อย่างไรก็ตามแต่
อืม
คุณทินต้องเข้าใจว่า
อืม
กรณีรัฐธรรมนูญเนี่ยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ยากมากกว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้นคำถามก่อนพรรคเพื่อไทยอยู่มา2 ปี2นายกรัฐมนตรีตกงานไป2นายกละแต่ทำไมถึงไปคาอยู่แค่นั้นน่ะทำไมไม่ขยันขันแข็งในการที่จะทำตั้งแต่ประมาณวันก่อนที่แพทองธารจะมาด้วยซ้ำหรือท้ายของคุณเศรษฐาทวีสินด้วยซ้ำทำไมอ่ะทำไมแค่คาอยู่อ่ะ
โอเค อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดอ้างเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ
ฮะ
มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่เหมาะสมมุมมองที่เป็นหลักการที่เต่าล้านปีคือมุมมองยังไม่เปลี่ยน
อุ้ย โทษอย่างนั้นเลย โอ้ย
คือเราต้องเปลี่ยนก่อนอาจารย์มุมมองเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไปยึดว่าเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเอาตุลาการเหล่านี้ออกไปตุลาการเหล่านี้จะมาตัดสินแทนประชาชนไม่ได้เนี่ย
อ่ะ ฮะ ฮะ ฮะ
ดร.มัลลิกาคือพี่ขออนุญาตมองบอกอาจารย์จริงๆว่าคือแหมเราก็ไม่อยากไฟกันนะอาจารย์นะว่ามาแต่ว่าพี่
นี่ขนาดไม่อยากไฟนะเนี่ยโอเค
คือหลักของอาจารย์พี่เคารพแต่ขณะเดียวกันหลักของอาจารย์เนี่ยมันเป็นหลักการที่มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมาก มากกว่าหลักการคือสันดานของนักการเมืองเนี่ย
โอ้ย
มันต้องเปลี่ยนก่อนพี่ทิน
อ่า
คือตอนนี้เนี่ย
อ่า
ถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นในแต่ละวรรคแต่ละตอนเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะแต่ละคนทำตนเองผิดกฎหมายไม่อ่านกฎหมายไม่เคารพกฎหมายขณะเดียวกันคนอื่นเคารพกฎหมายเดินตามระเบียบพรรคหมดเลยแต่ปรากฏว่า
อ่า
กับคนที่โดนศาลรัฐธรรมนูญปฏิบัติการอย่างไรก็ตามแต่คำถามคือมันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากตัวเขาเหล่านั้นเองทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นกฎหมายอยู่ในส่วนของกฎหมายรัฐธรรมนูญก็อยู่ในส่วนของรัฐธรรมนูญ
อืม เออ อ่า อ่า
ขนาดว่าการที่เรามีอำนาจขนาดนั้นน่ะแล้วปรากฏไปเดิน4เดิน8เดินนั่นเดินนี่
ฮะ อ่า
ปรากฏว่าไปเดินสุดสะดุดหัวแม่เท้าตัวเองไปเดินสะดุด
อ่า
คอเซ็นเตอร์ของฮุนเซนอย่างเงี้ยคำถามคือปกติแล้วใครจะ ไปทำลายได้แล้วแค่เตรียมการอยู่ในกระบวนการที่ว่าฉันจะเตรียมเอกสารอะไรว่างแล้วก็ทำอะไรยังไงแค่เตรียมการคำว่าเตรียมการยังไม่ได้ปฏิบัติการดิฉันฟันธงว่าไม่กล้ายุบและดิฉันฟันธงว่าขบวนการทุกอย่างแค่เตรียมการและดิฉันก็ฟันธงอีกว่าเป็นการขู่พรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นไม่ยุบ
โอ้เพราะ อ่ะ ก็ไม่ยุบอยู่ดี
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะไม่ยุบไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กล้ายุบ นะแต่ไม่ยุบเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าอำนาจนั้นเนี่ยเขาจะสามารถทำได้จริง ๆ หรือไม่ เพราะว่าไอ้เรื่องนี้แน่นอน
อ๋อ
เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่มากร้ายแรงกว่ากรณีของแพทองธารอีก ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีอำนาจแต่ดันไปใช้อำนาจที่ไม่ใช่ของคุณ
แต่เขามั่นใจนะว่าเขายุบได้อะ
ก็ยุบได้ก็ยุบสิตอนนี้ยุบเลย
เรามีเสียงไหม
1,000% นะเวลานี้เนี่ย นะพรรคประชาชนเนี่ยกว่าครึ่งเนี่ยจะไปจับมือกับภูมิใจไทยแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้สภายังไม่เปิดให้ไปโหวตเพราะว่าประธานสภายังไม่เปิดให้
เอาเป็นว่าดร.มัลลิกามองว่าถึงแม้พรรคประชาชนจะไปจับภูมิใจไทยจับเสร็จปุ๊บเพื่อไทยก็ไม่ยุบอยู่ดี
และเพื่อไทยก็จะไปชิงความได้เปรียบอีกทีหนึ่งตอนที่ยังไม่เปิดประชุมให้ยังไม่เปิดสภาเพื่อจะให้ไปโหวตอ่ะแต่ขณะเดียวกันปุ๊บเนี่ยพอเปิดเมื่อไหร่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าฉันจะไปแบบนะเอามาได้เนี่ยพอก็จะเปิดพอเปิดเสร็จเนี่ยถึงเวลานั้นเนี่ยถ้าเกิดประสบการณ์ที่ดิฉันทำข่าวเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลกันมาเนี่ยในวันที่เปิดโหวตบางทียังอุ้มกันไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่เลย
โอ้แสดงว่ามันไหลไปได้เสียไหลไปไหลมาได้เหรอฮะ
มติของพรรคเนี่ยไม่ได้เป็นที่สิ้นสุดหรอก ยังมีงูเห่างูหับอะไรเยอะแยะไปหมด
โอเค โอ้งูเห่างูหับด้วยนะ
แล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซ่อนอยู่ตรงหลืบไหน
โอ้
แล้วบางหลืบเนี่ยก็ตัดสินใจในวันหมาหอนก็มีแล้วหมาหอนเสร็จปุ๊บพอนั่งกินข้าวตอนเช้ายังเปลี่ยนใจก็มี
อันนี้ก็ต้องไปตีความ
ไม่เป็นไร ตัวเองเนี่ยมั่นใจเนี่ยพูดได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในแง่ของการปฏิบัติได้เนี่ย
แต่
ฝ่ายกฎหมายประมาณไม่ต่ำกว่า8คนตอนนี้ออกมาพูดหมดแล้วว่าไม่มี
โอเค
เพราะว่าอำนาจยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นก็ตัวเองเป็นนายกหรือเปล่าล่ะก็ไม่ได้เป็นไง
แต่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี
ก็แค่ปฏิบัติหน้าที่ไง ไม่ใช่ตัวแทนอะไรตัวทำแทนไม่ได้เลยนะไม่ใช่ตัวจริงทำแทนไม่ได้นะ
อ๋อ โอเคถ้ามาฟังมันฟังดูเหมือนอย่างนั้นน่ะ
ฟังมาทั้งตลอดรายการเนี่ยก็อาจารย์จะให้เขาไปเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวคำถามเดียวที่ประชาชนอยากจะถามพรรคประชาชนสมมุติว่าเขาจะถามนะคำถามเดียวก็คือไอ้เรื่องอดีตกับเรื่องอนาคตเนี่ยนะคะเขาอาจจะวางไว้นะแต่เอาอันนี้ก่อนว่าถ้าเกิดเป็นชัยเกษมเนี่ยเป็นนอมินีของคุณทักษิณไหมถ้าเป็นคุณชัยเกษมเนี่ยนะคะแล้วให้ไปโหวตพรรคเพื่อไทยเนี่ยอะไรที่จะทำให้กัมพูชากับประเทศไทยสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้และชัยเกษมจะแตกต่างจากแพทองธารอย่างไรและอะไรที่ทางฝั่งกัมพูชาซึ่งตอนนี้เรื่องอธิปไตยกับความมั่นคงสำคัญที่สุดนะตอนนี้ประชาชนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าอะไรที่จะทำให้ประชาชนอะไรที่จะทำให้อะไรต่างมั่นอกมั่นใจว่าปัญหาสถานการณ์กัมพูชาจะคลี่คลาย
ไม่
นี่
อะไรที่เขาจะไม่มาบีบเราอีกถ้าฉะนั้นแล้วคุณพรรคเพื่อไทยจะขู่ยุบสภาทำไมถ้างั้น
ก็มันคือเกมบลัฟทางการเมืองไงครับ
ก็นี่ไงถ้าเกิดคุณรู้ว่าถ้าเกิดยุบสภาแล้วจะเกิดเดดล็อกแบบนี้เกิดปัญหาประชาชนแบบนี้แล้วพรรคเพื่อไทยไม่คิดถึงประชาชนเหรอแล้วจะยุบสภาทำไมล่ะ
คิดสิครับ เขาถึงยังไม่ยุบไงเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเลือกเขาก็จะเดินหน้า
เอาก็นี่
เอ้า
ทำตามข้อตกลง
คุณกำลังจะบีบเขาให้เลือก
ก็คุณกำลังบีบเขาให้เลือกไงคุณบีบ
ใครเป็นคนปล่อยข่าวก่อนครับว่าวันนี้ข่าวที่เราดูฟีดวันนี้
ก็ทำไมเนี่ย
ข่าวไหนกลับว่า
ปัญหาก็คือว่าพอมันมีข่าวว่าจะโหวตอนุทินปรากฏคุณก็บอกว่าจะยุบสภาก็ตอนนี้ประชาชนก็บอกถ้ายุบก็ยุบแต่ปรากฏอาจารย์ก็จะมาบอกว่าถ้าเกิดไม่เลือกพรรคเพื่อไทย
ครับ
ยุบสภามันจะเป็นปัญหาก็อาจารย์บอกว่าเอ้าก็พรรคแสดงว่าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นแก่หัวประชาชนเลยดิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ผม ว่าพี่ดร.มัลลิกาเนี่ยเห็นตรงกับผมนะสรุปคือเราคิดว่าการยุบสภาไม่เป็นประโยชน์
ก็ปรากฏว่า คืออย่างนี้พี่ก็คิดอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราจะไปพูดแทนพรรคเพื่อไทยไม่ได้เลยแหละว่าเฮ้ยถ้าเกิดยุบสภามันจะเกิดปัญหา3 4 5เพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยคุณไม่ควรยุบสภาหรอกถูกไหมและตอนนี้สิ่งเดียวเนี่ยที่กำลังจะต้องพิจารณากันอยู่คือคุณต้องปล่อยเป็นเอกสิทธิ์ของสสเลยล่ะเพราะถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาไปนั่งขู่กันเองเนี่ยก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเราเหมือนเราไปให้ท้ายพรรคเพื่อไทยว่าคุณไปขู่คนอื่นเขาได้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็คือกลายเป็นสบายเลยคุณนั่งอยู่สบายเลยทีนี้ทั้งที่ภูมิใจไทยอาจจะมีหลายเคสเหมือนกันที่คุณจะต้องเคลียร์แต่คุณยังไม่เคลียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องบอกประชาคมประชาชนมาว่าจะต้อง1
ครับ
2 3 4ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยวันนี้นะไม่ใช่แค่พรรคประชาชนนะควรจะต้องแถลงที่เป็นสัญญาประชาชนกับประชาชนนะพรรคภูมิใจไทยก็จะต้องแถลงเหมือนกันว่าเขากระโดงคุณจะเอายังไงอะไรที่ต้องเปลี่ยนเป็นกระบวนการของกฎหมาย1 2 3 4 ส่วนขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ต้องแถลงเหมือนกันว่าเฮ้ยมารวมกับฉันเถอะถ้าเกิดฉันเป็นนายกต่อฉันจะแก้ปัญหากัมพูชาอย่างไรแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยฉันในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอันพายเนี่ยของนายกแพทองธารเนี่ยฉันจะทำยังไงและกรณีตั๋ว
ถูกต้อง
PN เนี่ยจะต้องให้แพทองธารไปจ่ายภาษีให้ประชาชนซะยังไงเนี่ย3 4 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นแถลงเพราะฉะนั้นส่วนพรรคประชาชนคุณก็แถลงประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะแต่คำถามก็คือว่า
เห็นด้วยทุกอย่าง เห็นด้วยทุกอย่าง
สิทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่เราไงเรามานั่งเถียงกัน สิทธิ์ทั้งหมดเอกสิทธิ์ทั้งหมดไม่ใช่ประชาชนด้วยนะประชาชนหมดสิทธิ์ตั้งแต่ไปลงคูหาเพราะฉะนั้นวันนี้สิทธิ์คือสสในสภา500
ไปหย่อนบัตรแล้ว
คน จะต้องใช้สิทธิ์นั้นและสิทธิ์นั้นเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนให้เขาไปดังนั้นเมื่อประชาชนให้เขาไปเขาต้องคิดให้มากแต่เขาจะมาคิดเพราะคำขู่คนนี้คนนี้คนนี้ไม่ได้ไปชี้หน้าเขาแบบนั้นพี่ว่าไม่ถูกเมื่อกี้อาจารย์นิวบอกว่าก็14 ล้านเสียงเนี่ยและกับ11 ล้านเสียงเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนก็รวมกันสิอาจารย์พูดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะแต่ขณะเดียวกันตอนที่นะคะกรณีของ11 ล้านเสียงของพรรคเพื่อไทยกันตอนจัดตั้งรัฐบาลน่ะทำไมคุณสลัดมือพรรค14 ล้านเสียงเขาล่ะก็ตอนนั้นคุณยังสลัดมือเขาเลยนี่แต่ขณะเดียวกันวันนี้ปรากฏว่าพอเนี่ยจะให้เขาเนี่ยไปร่วมตั้งรัฐบาลต่อคุณบอกว่ามาจับมือกับฉันสิไม่ต้องไปจับมือกับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคอื่นๆมันมีเสียงน้อยเสียงไม่มากเอ้าก็ตอนนั้นเนี่ยก็พรรคพวกนี้ที่ไปนั่งร่วมรัฐบาลกันอยู่มันก็เสียงน้อยเหมือนกัน
คอมเมนต์ เดี๋ยวผมอธิบาย เข้าใจคำถามแล้ว คอควายทั้งหลายฟังผมนะ
แต่ตอนนั้น 11 ล้านเสียง
แป๊บนึง
ตอนนั้น 11 ล้านเสียงแต่คุณก็ไปสลัด14เขาเหมือนกันน่ะทีนี้หมายถึงถ้าเกิดตะกะนี้นะ
เข้าใจคำถามแล้ว เข้าใจคำถามแล้วครับ เข้าใจคำถามแล้วเมื่อโหวตไปแล้ว
นี่แป๊บนึง 10 ในสภานั้นจบไปแล้วเอา
เดี๋ยว
อ้าวก็พี่ติ่งเป็นคนถามผมว่า
วันที่ตอนช็อกมิ้วอะช็อกมิ้นเอาตั้งแต่ช็อกมิ้นสิ
พี่ตุ่นเป็นคนถามผมว่าแล้วไอ้14 ล้านตอนนั้นแม่ก็นี่ไง
ไม่เอาตอนช็อกมิ้น
ฟังผมบ้างฟังผมบ้างจะคอควายทั้งหลายจะได้รับความรู้ไปนะครับ
ใจเย็นๆโอเคแล้วก็เสนอ
14
คุณเศรษฐาณตอนนั้นขึ้นมาก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันณตอนนั้นต้องเป็นคุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นแทนใช่ไหมที่พูดอะทำไมไม่ได้เกิดขึ้น
ใช่คุณ ไม่คุณเศรษฐาเขาก็ผ่านไปแล้วไงเขาเสียงโหวตเขาพอแล้วไงพอเสียงอันนี้ก็จบไปในสภาแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าไอ้กรณีช็อกมิ้นไงไอ้กรณีช็อกมิ้นเนี่ยทำไมคุณสลัดมือ14
ใช่ใช่ โอเค เหมือนโดน
ล้านเสียงล่ะ
นั่นน่ะ
คุณสลัดเขาเองอ่ะแต่ขณะเดียวกันไอ้ตอนช็อกมิ้นเนี่ยคุณไปรวมเอาบรรดาพวกอนุทินไปอะไรไปอ่ะเนึกออกไหมนั่นน่ะคุณรวมเข้าไปหมดแล้วก็เป็นเสียงเขาเรียกว่าเสียงปิ่มน้ำเหมือนกันน่ะแล้วก็ เป็นเสียงปิ่มน้ำมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่หลังจากนั้นน่ะใช่ไหมดิฉันกำลังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตอนช็อกมิ้น คุณสลัดมือเขาตอนช็อกมิ้นจากนั้นปุ๊บทีนี้ตัดกลับมาที่อาจารย์พูดอย่างมีเหตุผลเมื่อกี้นี้
ครับ
ว่าเรื่องเกี่ยวกับเอ้ยมันเป็นมารยาทอ่ะในเมื่อ ตอนนี้คุณไม่มีหัวแต่คุณเป็นเสียงในสภาข้างมากดังนั้นคุณไม่ทำคุณไม่เป็นรัฐบาลคุณก็ให้เสียงอันดับ2เข้าไปสิทำไมจะต้องไปให้อันดับ3ล่ะ
ครับ
คุณกำลังพูดแบบนี้ทีนี้ดิฉันกำลังจะบอกว่าดิฉันไม่ได้แก้ตัวแทนใครแต่ในมุมที่ประชาชนมองดูคนอื่นเขาชกกันอยู่เนี่ยเอาก็อันดับ2ถึงคุณได้โอกาสไปแล้วตั้ง2ปีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยขอโทษนะพาประเทศชาติเกือบจะชิบหายอีกแล้วก็ตอนนี้คนตายไปตั้ง30คือและขณะเดียวกันเกษตรกรก็โดนทิ้งโดนเทจำนำก็ไม่ทำประกันรายได้ก็ไม่ทำตอนนี้ม็อบเนี่ยเกษตรกรที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
อ๋อ อืม ครับ
ข้าวโพดนี่ก็เต็มดอยไปหมดเลยตอนนี้
ครับ
และขณะเดียวกันมันสำปะหลังเอาในพื้นที่เขตพรรคเพื่อไทยเลยจังหวัดนครราชสีมาไม่มีใครขุดขึ้นมาขายเลยทำไมราคาถูกราคาตกและปรากฏว่าในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเพิ่งมารู้ว่ามีการแอบลักลอบนำเข้ามาจากเขมรด้วยซ้ำไปสรุปปัญหาเกษตรกรก็มีปัญหาแล้วปรากฏว่าปัญหาอะไรอีกมาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้องเงินก็ไม่หมุนอีก
ครับ
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ทำความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนที่จะดึงมามันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็เกิดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสังคมโดยภาพรวมดังนั้นก็แปลว่าอะไรก็2 ปีนายก2 คนน่ะแต่ปรากฏว่ากรณีที่คุณเป็นอันดับ2เขาให้โอกาสไปตั้ง2 ปีแล้ว2 ปีไม่โชว์อะไรโชว์แต่ผ้านะซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบไม่มีอะไรอ่ะตอนนี้กำลังจะต้องโดนเพ่งเล็งเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยคิดว่าก็ในเมื่อ2 ปีเขาให้โอกาสไปแล้ว
2 ปีไม่ได้โชว์อะไรจริงเลยเหรอฮะดร.มัลลิกา
และ ไม่ ชัดเจน
ไม่มีอะไรเลยเหรอที่
มัน ก็ดูสิ
มันต้องให้
ถ้าไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ประเด็นอีกอันหนึ่งคือ ไม่มีกฎเกณฑ์ไหนที่บอกไว้ว่าพรรคอันดับ3 4 5 6 7จะไม่สามารถไปรวมเสียงโหวตเพื่อเป็น
โอเค
นะนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐบาลได้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็18เสียงยังจัดตั้งมาแล้วเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงมองว่าเขาให้เอกสิทธิ์สสเนี่ยนะที่เป็นตัวแทนประชาชนตัวแทนปวงชนชาวไทยในสภา500คนไม่เกี่ยวกับสวด้วยรอบนี้
อืม
500คนนั้นเนี่ยเขาได้เอกสิทธิ์ไปแล้วเมื่อเขามีเอกสิทธิ์เนี่ยเขาจะต้องใช้วิจารณญาณอย่างมากในการที่จะต้องใช้เอกสิทธิ์นั้นในการที่จะไปโหวต
ครับ ครับ
ดังนั้นพี่จึงมองว่าถ้าเขาโหวตเป็นบุคคลซึ่งอยู่อันดับโลมาเป็นสมมติเขาโหวตคุณจุลินคุณจุลินก็ได้เป็นสมมติ500เสียงนี้ไปโหวตพลเอกประวิตรประวิตรก็ต้องได้เป็น
อืม
หรือถ้าเกิดเขาไปโหวตอนุทินอนุทินก็ต้องได้เป็นแต่ขณะเดียวกันมันไม่ใช่เรียงลำดับตามความหล่อความสวยอ่ะแต่มันเป็นเอกสิทธิ์ของสสอ่ะเอางี้นะ
ครับ อ่า
กรณีจับในเรื่องเกี่ยวกับจะต้องแก้รัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยกล้าที่จะสัญญาประชาคมไหมและกล้าประกาศไหมแล้วกล้าในการที่จะไปบอกพรรคประชาชนไหมว่าการแก้รัฐธรรมนูญนี้เนี่ยฉันจะแก้หมวดใดคุณจะแก้กฎหมวด1หมวด2ด้วยไหมการแก้รัฐธรรมนูญนี้คุณจะแก้มาตราต่างๆด้วยไหม112คุณจะจับมือกันแก้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องไปให้ประชาคมกับพรรคประชาชนด้วยนะว่าหมวดอะไรที่คุณจะแก้อย่างเงี้ยขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
ดันเรื่องแก้แต่ก็ไม่ได้กล้าประกาศเหมือนกันว่าฉันจะแก้หมวดไหนและหมวดไหนที่ฉันจะไม่แตะ
เจอกันครับสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เอาครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเจอกัน
ข้างหน้าครับ
โอเค
ค่ะ
ออกมาเลยฮะเดี๋ยวเอามาแต่ตัวเดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะครับ โอเคครับ
อันนี้ฉันยังอยู่เหรอหรือไง
เดี๋ยวจะจบแล้ว
อ๋อโอเค
อาจารย์นิวไปแล้ว
อาจารย์ชัยเกษมอาจารย์ชัยเกษม
อาจารย์ชัยเกษมเดินมานะฮะเพราะฉะนั้น
ฉันว่าอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยถ้าวิ่งแข่งสู้กับพลเอกประวิตรพลเอกประวิตรชนะนะฉันว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอาวิ่งแข่งกันนะไม่เกี่ยวกับเสียง
เหรอ แต่พี่ที่น่าสังเกตเหมือนกันนะครับว่าทำไมอาจารย์ชัยเกษมเป็นคนสุดท้ายที่รู้
คือมันก็เหมือนกับ คือนี่ไงพรรคประชาชนเขายังสงสัยไงตกลงแล้วเนี่ยคุณจะไปเอาใครมาโหวตตอนแรกอะ ตกลงถ้าเกิดใช่อาจารย์ชัยเกษมไหมเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของพรรคเพื่อไทยคืออาจารย์ชัยเกษมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยหรือว่าคุณจะไปเอา หัวหน้าพรรคของพรรคร่วมมาโหวตหรือเปล่าจะเป็นประยุทธ์ไหมจะเป็นพีรพันธ์หรือเปล่าพรรคประชาชนเขาก็สงสัยตรงนั้นไงถ้าไม่ใช่อนุทินถ้าคุณไม่ซีกับอนุทินแล้วอ่ะคุณจะเอาใครขึ้นมาให้ฉันโหวต นึกออกไหมอันนี้คือเสียงลือเสียงเล่าอ้างในพรรคประชาชนว่าเขาจะมั่นใจได้ไหมว่าคุณจะเอาใครมาให้ฉันโหวต1ชัยเกษม2พลเอกประยุทธ์3คุณพีรพันธ์หรือ4บาบามันก็มีแค่ 2-3 คนถ้าคุณไม่เอา คุณอนุทินมาโหวตคุณเชื่อไหมถ้าเกิดว่า เคลียร์กันไม่ได้นะ สิ่งที่ ต้องระวังอย่างมากและอาจจะเป็นไปได้ด้วยนะ
คือ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยอาจจะหันมาจูบปากกัน
มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่
ถ้ามันไม่มีทางออกอื่นน่ะ
ถามว่า possibility หรือว่าความเป็นไปได้可能性นะฮะภาษาจีนเราเนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะฮะทุกอย่างเป็นไปได้ทางกระดานหน้ากระดานการเมืองถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
วันหนึ่ง คนที่ห้ำหั่นกันมาเป็น10 20 30 ปีสองพรรคสุดท้ายก็มาจับมือกันได้เป็นร่วมรัฐบาลได้เราก็เห็นมาแล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ เห็นหมด
ถูกต้องไหมฮะวันหนึ่งที่รักกันปานจะกลืนกินกันแต่สุดท้ายแยกทางกันก็มี
เชื่อไหมว่าระหว่างที่พรรคประชาชนกำลังจะไม่ตัดสินใจหรืออะไรก็ตามแต่อยู่เนี่ย นะขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อฟันธงแล้วว่ายุบสภาทำไม่ได้นะขณะเดียวกันเนี่ยนะมันมีทางออกเดียวเท่านั้นเลย นั่นก็คือว่าเสียงจะต้องครบ พอเสียงจะต้องครบเนี่ยก็คือแปลว่าเผลอๆไอ้สิ่งที่เราไม่คาดคิดว่านะเขาจะหันหน้ามาจูบปากกันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ปะโถอย่าไปออกเสียงแรงตะคอกใส่ใครแรงเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวจะเขิน
งั้นอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆนิดเดียวไม่รู้ว่าพี่ติ่งจะคิดในประเด็นนี้นะครับก็คือ ทางด้านของอาจารย์ชัยเกษมมีการพูดคุยในรายการ ของพี่ยุทธใช่ไหมฮะ กรรมกรข่าวของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับ และก็มีคำว่าอัศวินม้าขาวมา
ก็มันก็เป็นไปตามแล้วแต่นะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่อะไรไม่แน่มันอาจจะมีอัศวินขี่ม้าขาวพุ่งพรวดเข้ามาก็ได้ปล่อยเขาทำไป นะฮะผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าผมบอกตรงว่าสมใช้ชีวิตทุกวันนี้นะครับมีสุขคุยความสุขกับครอบครัวผมก็มีความสุขแล้ว ไอ้เรื่องอื่นที่เป็นเรื่องที่ถ้าสามารถจะทำ เพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนได้ก็ยินดีเหมือนกันผมก็สละความสุขในส่วนตัวของผมไปบางส่วนออกไปก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าไม่มายุ่งกับผมผมก็สบายสบาย
เป็นแบบเดียวกับที่คุณทินสงสัยเมื่อกี้นะเซนส์คุณทินถูก
ยังไงฮะผมเส้นถูกแล้วฮะ
นั่นก็คือว่าทำไมอาจารย์ชัยเกษมไม่ได้รับการทาบทามตั้งแต่ต้นไง แสดงว่าไปคุยกับคนบางคนอยู่ ซึ่งอาจจะเป็น แกนอาจจะเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองร่วมที่ร่วมรัฐบาล
ไม่รู้
ซึ่งคนคนนั้นอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาหรือเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ มันมีอยู่ประมาณ2คนที่นักข่าวสายการเมืองโฟกัสอยู่ คนนึงเนี่ยนะคะมาไม่ได้ เพราะว่ามีตำแหน่งแห่งหนอยู่ส่วนอีกคนนึงเนี่ยนะเป็นไม่ได้
มาไม่ได้โอเค
ถึงแม้ว่าจะดันขนาดไหนก็ตามแต่เพราะว่ามันมีคดีค้างคาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะลุยไฟแบบไหนล่ะนี่ไง และขณะเดียวกันในที่สุดแล้ว พอพรรคประชาชนเนี่ยนะ เป็นเงื่อนไขก็เลยกลายเป็นไปหยิบเอาอาจารย์ชัยเกษมมาเดินแป๊บหนึ่ง นะ
มาเดินแป๊บหนึ่งด้วย
มาเดินแป๊บหนึ่ง นี่ไง
อ๋อเป็นหน้าฉากเฉยๆเหรอฮะพี่ติงมองนี่นะฮะ
อาจจะ พี่กำลังมองว่าไม่รู้หน้าฉากหรืออะไรไงแต่ด้วยความที่ถูกโฟกัสอย่างหนักมากว่าทำไมอาจารย์ชัยเกษมยังไม่ได้รับการดีลไงเมื่อวาน
เพราะท่านเป็นแคนดิเดต
ถูกต้อง
ใน list 1 ใน 3 อ่ะ
ใช่แล้วเป็นท่านเป็นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องก็เลยวันนี้ก็เลยไปเอาอาจารย์ชัยเกษมมาเดินแป๊บหนึ่งไงเพราะกลัวโดนด่าหนักมากไงแต่จริงๆแล้วดิวใครไว้ไง ดิวใครไว้บ้างไง
โอ้ มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงแสดงว่าบุคคลที่เขาคาดหวังว่าจะให้มาช่วยอ่ะไม่มา ไม่ใช่เรื่องของท่านอย่างเงี้ยสมมุตินะ เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหามากกว่าแต่ถามว่า
ครับ
ในบรรดา6คนนั้นนะทั้ง6คนนั้นเป็นได้หมดไหมเป็นแคนดิเดตได้หมดนะ
เอาก็เป็นแคนดิเดตอยู่
ได้หมดนะ
ถูกไหมฮะอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป
ก็ไม่ได้ตัดใครคนใดคนหนึ่งไง
นะครับ
เขาเรียกว่าข้อระเบียบปฏิบัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ยืดต่อไปยืดต่อไปยืดต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือถึงบอกว่าบางทีเนี่ยการไปดูไม่ดูระเบียบเนี่ยไม่คำนวณถึงก่อนเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนแบบเพอร์เจอร์
แต่สิ่งที่อาจารย์นิวพูดเมื่อสักครู่นี้ก็มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ถ้าเข้ามา4 เดือนจะทำอะไรยังไงบ้างต้องชัดเจน
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่รับปากว่า4
ถูกไหม
เดือนฉันทำให้อีก3 เดือนฉันก็ได้เนี่ยแปลว่าโกหก
โอ้ย
เอา
ไม่รู้
ทั้งคู่เลยทีนี้คือ
โอเค
ดิฉันมั่นใจว่าคนที่ไม่มีอำนาจเนี่ย
ฮะ
จะไปใช้อำนาจของคนอื่นเนี่ยมันไม่ถูกต้องคนที่ไม่มีอำนาจเนี่ยต่อให้กล้าหาญขนาดไหนแต่พอมีนะคะความเสี่ยง
อืม อืม
ค่อนข้างสูงเนี่ยเขาไม่น่าจะสามารถเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงได้นะคะดิฉันยกตัวอย่างเคยมีนะคะอำนาจเรื่องเกี่ยวกับการยุบสภานี่แหละเพราะว่าการปกครองของเราคล้ายๆกับของประเทศอังกฤษนะคะที่
ครับ
ควีนอลิซาเบธเคยมีปัญหาก็เช่นเดียวกันก็คือคนที่ปฏิบัติหน้าที่แทนไปใช้อำนาจยุบสภาหลังจากนั้นทางท่านที่ประเทศอังกฤษก็ไม่ได้นะคะปฏิบัติการคือแปลว่ายุบสภาไม่ได้เพราะว่าแปลว่าในแง่ของข้อกฎหมายแล้วเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงถ้าเกิดคนที่มีมารยาทเนี่ยเขาจะไม่ทำแต่ถ้าเกิดเอาตีซะว่าไม่มีใครมีมารยาทกันละกันอ่ะก็ถ้าเกิดทำไปก็ต้องไปตีความและจะต้องมีคนร้องแน่นอนก็ไปตีความกันอีก
อืม อืม ครับ
ครับ
ยุบสภาไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่ทำตรงนี้แล้วดันทุลังทำก็จะเสี่ยงมากใครรักใคร 100% หรอก
ครับ
ขนาดตัวผัวเมียยังทะเลาะกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครมารายการหรืออะไรต่างๆคอมเมนต์ก็ว่ากันไป
ครับ
รักชอบก็เป็นเรื่องของคุณแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะต้องคุยกันคือเรื่องของสังคมและประเทศชาติ
ครับ ครับ
มันมีอยู่3เรื่องคุณทินคนเราจะคุยกันอ่ะ
หนึ่ง
1คือเรื่องของเขา
อ่า
2คือเรื่องของฉัน
อ่า
3คือเรื่องที่เราจะคุยกันคือเรื่องของเราเรื่องของเราคือเรื่องประเทศชาติเพราะฉะนั้นฉันจะสวยไม่สวยเรื่องของฉันเธอจะคิดเห็นยังไงเรื่องมึงเรื่องมึง ชัดเจนไหมล่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้โกรธใครใช่ไหมครับ
ไม่ได้โกรธใครเลย
โอเค